สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็มาดูกิจวัตรของเจ้าทอง เข้าป่านะครับวันนี้เข้าป่า ก็สายๆกลับมาจากอาญาเวียนก็เข้าป่ากัน วัยรุ่นตัวแดง ช่วงนี้พี่เอกสิทธิ์ก็อยู่บ้านครับไปรักษาตานะผม อยู่กับพี่ป๋องกับเจ้าทองอยู่นี่ก็อาหารการกินก็จะเยอะนิดนึง เริ่มขึ้นเนื้อแล้วนะครับ ตูดเริ่มเต็มแล้ว พี่ป๋องก็อยู่นู่นก็ดูเจ้าทองมีวิธีการเอาหญ้ายังไงนะครับก็ดู ได้กล้วยด้วยนะครับกล้วย เจ๊คันแหลงของตาล กล้วยของพี่ตาลนะครับผม
อ๋อฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวดีๆ เออ
หยิบยาไปป่านะครับ
เออ ไป เลย เลยไปพอไป
โอ้ยบนบนสัน
บนนะ
โอ้ยบนสีเจสันบน
เดี๋ยวบนบนเลย เอาบน เออเอาเออ
ตัวหน้าหนูเดินกัดถ้วยหนู
อ๋อ ช่วยท้าย
ถ่ายคลิปจังเจ็บกล้องกี้
เป็นกล้องไปเฮ้ยดิ
นี่มามาจากไหนท่านมาจากไหน
กล้องไทยเจ๊
กล้วยก่อนกินกล้วยหมดก่อน ก็มีกล้วยบำรุงนะครับจะได้อ้วนเร็วๆจะได้โตทันเพื่อนครับ เธอไปเตี้ยดูคันกี้ ส่วนเมนให้ตอนนี้ นี่ครับวิธีการเอาหญ้าไปป่าของเจ้าทอง โตตัวมือกันน้องเปลือยโต โอ้ โตดตดใส่ผมอีกนะครับนี่ โอ้ได้รับเนาะ กันนี่พังนี่คือตัวเวียน เย้ ชี้ครั้งเลย
ได้
นี่เกี่ยว นี่เตร ก็ตะเริ่ม ได้กินข้าว ฮะ เอาแกะมาจากไหนเก่ง ดู ก็เด็กเขามีความ พยายามในการฝึกในการอะไรนะครับผม แต่อยู่กับผมนี่ไม่ฝึกไม่อะไรนะครับขี้เกียจนะครับผม คือผมอยู่กับช้างจนอิ่มตัวจนเบื่อแล้วนะครับ เด็กเขาอยู่ใหม่เขาก็มีความพยายามมีความ เขาเรียกอะไร กระปี้กระเป๋ามีมีไฟอยู่นะครับผม ส่วนผมมันหมดไฟแล้วนะครับ แต่อายุไม่เยอะนะครับแต่ว่าผม อยู่ตั้งแต่เด็กเนาะมันก็ อิ่มตัว อีกอย่างผมใจร้อนครับ ทำไม่ได้ทำได้ทุบทำได้ทุบ <laughs> ก็กลางวันก็จะมาอยู่ป่า หาร่มนะครับ เพราะว่า ให้น้องได้เดินให้น้องได้ใช้ชีวิตในป่าบ้างนะครับ ช้างต้องอยู่ในป่าบ้างอยู่ใน บ้านบ้างครับ เผื่อเวลาไปแห่งานนะครับผม จะได้ผูกนอกบ้าน เจ้าเจ้านะเจ้าทองเลย เจ้าเจ้า ช่วงนี้ปีนี้มันจะแรง แรง กว่าปกติหรือยังไง มันดูแบบแห้งๆไงยังเพิ่ง ยังไม่ถึงอันนี้เลยครับ แห้งแล้วเริ่มแห้งกันแล้ว นี่ก็เป็น พี่ทอง สัมปทานไว้นะ สัมปทานไว้ จริงผิดกฎของสวนสัตว์นะครับการเอาช้างผูกป่าเพราะว่าจะทำให้ ต้นไม้ตาย หรือ ทำให้ป่าไม้ไม่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ว่าเราก็ ฝืนๆกฎนิดนึง คือเราตรุมน้ำเชื่อมั้ง บะจองเวงเวรุมเชื่อ
เฮ้ย
นะ ไวซีตัวจ้ะ อะไรนะดิไก่ปลา
ไก่ปลา
ไหนไปจับมาดิ ไก่ปลาอะไรไก่บ้านเลย มีอาหารเขาหนึ่งมัด ให้กินตอนเช้าบ้างแล้วนะครับ อยู่ในป่าก็เดินเล่น ฟังเสียงนกเสียงกานะเจ้าทอง ก็น้องต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ น้องถุงทอง เป็นช่วงช้างเด็กเนาะ อย่างเขาก็ไม่ได้เติบโตมาในพื้นที่เราครับ นะ หันดักให้เลยเออ เตี่ยเอ้ย ตีตัวไรจ้าแล้วตี ก็กิจวัตรเจ้าทองก็ประมาณนี้นะครับ สายๆเข้าป่า เย็นมาก็เดินเล่นกับควานท็อป โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ